หรือว่า Mercedes-Benz นะฮะ C สองสามศูนย์ นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ วี หก นะครับ สองจุดห้า ลิตร เป็นตัว Avantgarde นะครับโมเดลปี สองพันสิบ ครับโลโก้นะครับ Avantgarde มีมาให้ครบๆนะครับใสๆเนียนๆนะฮะไม่มีร่องรอยนะครับเจ Regent Home Car ครับวันนี้ผมมีรถยุโรปนะฮะมานำเสนอ หนึ่ง คันนะฮะเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ครับหรือว่า Mercedes Benz นะฮะ C สองสามศูนย์ นะฮะเป็นตัวเครื่องยนต์ วี หก นะครับ สองจุดห้า ลิตร เป็นตัว Avantgarde นะครับโมเดลปี สองพันสิบ ครับก่อนดูคลิปเต็มคุณผู้ชมครับรบกวนนิดนึงนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับที่บริเวณนะฮะ exterior ด้านหน้าของตัวรถนะครับสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยท่านผู้ชมครับก็คือบริเวณกระจังด้านหน้าเนาะเป็นกระจังหน้าทรง Avantgarde เรียบร้อยนะครับเป็นสี silver นะฮะพร้อมกับโลโก้ดาวสามแฉกแบบนี้นะครับขนาดใหญ่เลยนะครับทางด้านบนนะครับบริเวณฝากระโปรงหน้ามีโลโก้ดาวจมมาให้นะสวยๆไม่มีรอยซีดใดๆทั้งสิ้นนะส่วนถัดไปคุณผู้ชมครับบริเวณไฟนะครับย้ำอีกทีนึงนะว่ารถคันนี้คือรถโมเดลปี สองพันสิบ นะครับ ไฟต่างๆคุณผู้ชมครับใสๆเลยนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับทางตรงขยับมาทางด้านล่างเลยเจอกับที่ฉีดฉีดไฟหน้านะฮะมีมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยนะจ๊ะขยับมาครับไฟ fog lamp คู่หน้ามีมาให้นะครับตัดด้วยคิ้วโครเมียมเนาะเพื่อเพิ่มความในส่วนของความ luxury มากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะขยับมาดูไฟด้านนี้กันนะครับทางด้านซ้ายมือนะฮะใสๆเนียนๆเช่นเดียวกันครับไม่มีร่องรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะรวมๆแล้วครับด้านหน้าด้วยความเป็นทรง Avantgarde ครับมันจะมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างของตัวรถกันนะครับอันนี้ที่ได้มาคุณผู้ชมครับจะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับเป็นลาย เอ เอ็ม จี นะครับ บริเวณทางด้านซ้ายมือนี่คุณผู้ชมอยากให้ดูความเนียนนะครับไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทเลยนะครับเจ้าของเก่าดูแลรักษารถดีมากนะฮะในส่วนของด้านยางยางปีใหม่เรียบร้อยครับ fitment นี่กำลังสวยเลยนะคุณผู้ชมครับประมาณสักสามนิ้ว fitment กำลังสวยเลยนะจ๊ะขยับมานะครับโลโก้นะครับ Avantgarde มีมาให้ครบๆนะครับใสๆเนียนๆนะฮะไม่มีร่องรอยนะครับกระจกด้านข้างครับพับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับคิ้วโครเมียมต่างๆสวยๆเนียนๆคุณผู้ชมครับนะฮะมือเปิดสีเดียวกับตัวรถครับนะฮะทางด้านล่างบริเวณกาบข้างนะครับตัดด้วยคิ้วโครเมียมสีที่ได้มานะครับเป็นสีออกเทานิดหนึ่งนะครับเทาแบบออกทึบๆนิดหนึ่งนะฮะขยับไปคุณผู้ชมครับส่วนถัดไปนะครับคือบริเวณหลังคา อยากให้ดูนิดหนึ่งนะครับ หลังคาเดิมๆนะคุณผู้ชมครับสีสวยๆเลยนะในส่วนของคิ้วยางต่างๆอยู่ครบๆนะครับไม่มีซีดนะฮะอ่ะขยับมาดูล้อหลังคุณผู้ชมครับนะฮะเป็นล้อลาย เอ เอ็ม จี เช่นเดียวกันขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ดูดิแม็กสวยมากคุณผู้ชมไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากมาลอง test drive นะครับเจ้า C สองสามศูนย์ คันนี้นะทาง Regent Home Car นะครับยินดีมีบริการ test drive ให้นะฮะโชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่บริเวณที่กรุงเทพมหานครนะครับราชพฤกษ์ตลิ่งชันเปิดทำการทุกวันเลยนะจ๊ะตั้งแต่แปดโมงครึ่งครับจนถึงห้าโมงครึ่งนะจ๊ะอ่ะมาดูทางด้านหลังกันคุณผู้ชมครับ ทางด้านหลังนะฮะสวยๆเลยนะครับแห้งๆเนียนๆเลยนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ซี สองสามศูนย์ โลโก้ดาวสามแฉกครับเป็นตัว สองจุดห้า ลิตรเป็นเครื่องเบนซินนะ อันนี้ต้องบอกก่อนตอนตามตรงนะครับไม่มีกล้องถอยมาให้นะครับมีเป็น park sensor มาให้แทนนะจ๊ะฝาท้ายครับของเบนซ์ผมชอบมากผู้ชมครับ ทีเดียว ดีดขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะนะครับอ่ะทางด้านบนผู้ชมครับอุปกรณ์ต่างๆครบๆนะไฟทับทิมครบๆเลยนะครับ ความลึกดู ความลึกผมว่าลึกลึกมากเลยนะใส่พวกกระเป๋าเดินทางกองถุงกอล์ฟได้สบายๆเลยนะจ๊ะ อ่ะมาดูแผ่นป้ายนี้กันนะครับอยากให้ดูในส่วนของหลุมอะไหล่นะครับผู้ชมครับซีลซิลิโคนต่างๆนะเดิมสนิทครับเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบทุกจุดไม่มีการตัดแต่งตัวถัง ใดๆทั้งสิ้นนะ อึ๊บอ่ามาดูทางด้านล่างกันต่อไปผู้ชมครับทางด้านล่างนะจะมีปลายท่อคู่มาให้สองอันนะครับเป็นสีสแตนเลสนะ park sensor ต่างๆใช้งานได้ปกติครบทุกจุดนะครับอ่ะขยับมาผู้ชมครับทางด้านขวามือมาดูล้อหลังกันเป็นยังไงนะฮะ ล้อหลังนะครับ นี่ลูบไปผู้ชมครับไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทนะเป็นล้อลาย เอ เอ็ม จี เช่นเดียวกันยางปีใหม่เหมือนกันนะครับสีใสๆสวยๆพร้อมใช้งานนะครับของเหลวของเหลือเบิกมาให้เรียบร้อยนะครับดูโครงสร้างกันสักหน่อยสีสุ่มตรวจเป็นไงบ้าง คุณผู้ชม แน่นมากโอ้โหคุณผู้ชมอ่ะ เห็นไหมเม็ดอาร์ตต่างๆ spot ต่างๆครับครบเรียงตัวชี้สวยๆเลยคุณผู้ชมครับไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะอันนี้ผมสุ่มตรวจนะเนี่ยนะครับอ่ะมาดูส่วนต่อไปคุณผู้ชมครับบริเวณเสา บี ซิเป็นยังไงบ้างนะฮะ ซอกเสา บี น็อตสีสวยนะครับสีแห้งๆเนียนๆนะครับเพจ scuff plate ต่างอยู่ครบๆนะฮะบริเวณซอกประตูคุณผู้ชมครับน็อตฝาประตูดูหน่อยซิมีการแกะทำสีไหมนะครับน็อตฝาประตูนะครับไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสำหรับตัว อี สองสามศูนย์ คันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดห้องเครื่องหน่อยนะครับมาดูหัวใจหลักกันครับเครื่องยนต์ วี หก นะฮะ สองจุดห้า ลิตร ว่าเป็นประมาณไหนนะครับ ดูซิ อึ๊บอ่ะเปิดมาผู้ชมครับมีโช้คซับแรงให้นะ ค่อยๆเปิดก็ได้นะครับนี่แห้งๆเลยครับพลาสติกครอบต่างๆอยู่ครบนะเครื่องยนต์ วี หก สองจุดห้า ลิตรนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มย้อยกระเด็นเลยนะครับ เบ้าโช้คนะฮะเดิม ไม่มีการแกะนะครับสวยๆสีตัวถังด้านในคือสวยเลยน็อตไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงด้านในเช่นเดียวกันนะครับน็อตอยู่ครบทุกตัวนะครับไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขเปลี่ยนนะครับบริเวณคันหน้าสติกเกอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบคันนะครับ สวยมากเลยด้านเนี้ยนะครับอ่ะเบ้าโช้คผู้ชมดูนะครับ เบ้าโช้คเนียนๆนะครับเป็นอาร์คต่างๆอยู่ครบนะสีเรียงตัวสวยๆพี่นะครับรวมๆแล้วนะประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สำหรับตัว ซี สองสามศูนย์ คันนี้นะครับ อ่ะภายนอกเนาะทุกซอกทุกมุม ดูหมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าภายในเป็นประมาณไหนไปดูกันครับอ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้เข้ามานั่งในตัว C-Class กันแล้วนะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์กันครับนะสังเกตที่จอให้ดีคุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งออปชันที่ผมชอบมากนะอ่ะเหยียบเบรกครับนะฮะกุญแจบิดสตาร์ทครับ สังเกตไหมคุณผู้ชมครับ จอของเราน่าจะขึ้นมาเองเลย โดยอัตโนมัตินะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง option ที่ค่อนข้างชอบเลยในตัว C-Class คันนี้นะอ่ะเรามาดู interior ด้านในของตัวรถกันคุณผู้ชมครับนะฮะ interior ของเขานะ จะมีความเดินสีเบจซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเบาะคู่หน้าของเขานะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะครับแปดทิศทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนต่างๆ พนักพิงยกขึ้นยกลงปรับได้หมดนะครับ แล้วก็ฝั่งคนขับมี memory seat มาให้ทั้งหมด สองตำแหน่งนะครับ แต่ต้องกดค้างนะ อยู่ทางด้านขวามือนะครับ นี่กดค้างก็จะเป็นการปรับให้เรานะจ๊ะ ฝั่งคนนั่งก็จะมีให้ด้วยนะครับ ผมลืมแจ้งไปนะจ๊ะ อ่ะ ส่วนต่อไปผู้ชมครับพวงมาลัยของเขานะครับ ดีไซน์นะครับ เป็นดีไซน์สี่ก้าน แบบนี้นะครับ เป็นระบบปรับไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จะมีสลักอยู่ทางด้านล่างนะ ปรับไฟฟ้าได้นะครับ ปรับลงปรับขึ้นนะครับ ปรับใกล้ปรับไกลเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ดีไซน์สี่ก้านทรงสปอร์ตแบบนี้ วัสดุของเขานะครับ จะเป็นหนังนะครับ หนังสุดพรีเมียมนะครับ โลโก้ดาวสามแฉก ไม่มีซีดนะครับ test แตรหน่อยเป็นไง อ่า แตรดังปกตินะครับ cruise control มีมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ อันนี้เนาะ เครื่องเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับกระหึ่มนะคุณผู้ชมครับเครื่องเสียง เจ บี แอล จากโรงงานนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่อยู่เพียงแค่นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นิดหนึ่งนะครับ ได้ยินไหมเอ่ยว่าผมกดใหม่ให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน ประมาณนี้คุณผู้ชมครับกับเครื่องยนต์ วี หก สองจุดห้า ลิตรนะ อัตราตอบสนองต่างๆคุณผู้ชมครับไม่ต้องกังวลนะฮะ สั่งได้ถึงใจแน่นอนนะครับ กระจกออโต้ทั้ง สี่ บานมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตามสไตล์ Mercedes-Benz เนาะ แล้วก็จอกลางอันนี้คุณผู้ชมครับ เป็นระบบแบบคลาสสิกอยู่นะครับ ยังไม่มีกล้องส่องถอยให้ไม่ได้เป็น touch screen นะครับ จะมีในส่วนของจอยสติ๊กมาให้อยู่ทางด้านล่างนะครับ ปรับได้ผ่านจอยสติ๊กนะครับ รองรับแผ่น ซี ดี นะครับ แล้วก็รวมๆแล้วเนี่ยถือว่ามันให้ความแบบเป็นรถคลาสสิกซะมากกว่านะครับ ยังไม่ touch screen นะ กล้องถอยยังไม่มีให้นะครับ มาดูเกียร์กันนะครับผู้ชมครับ หัวเกียร์ผมชอบมากนะครับ เป็นเกียร์หัวเกียร์ที่แบบว่ามีโลโก้ของ Mercedes-Benz นะครับ ดาวสามแฉก เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้ dual zone ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ขยับมาผู้ชมครับ บริเวณนะครับคอนโซลกลางตรงนี้นะจะมีที่เก็บเหรียญกระจุกกระจิกมาให้อยู่อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ที่เก็บเหรียญมาให้หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็จะมีในส่วนของนะครับที่พักแขนมานะฮะ วัสดุของเขาเนี่ยครับจะเป็นหนังนะครับ แล้วก็เปิดได้นะครับสองฝั่งแบบนี้ ความลึกนะครับประมาณครึ่งฝ่ามือ ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ลึกมากนะ ส่วนต่อไปผู้ชมครับ ตามสไตล์รถยุโรปนะฮะ คอนโซลกลางเป็นยังไงดูซิ โอเคนะครับ เป็น soft touch หมดเลยนะครับ วัสดุเป็น soft touch เนาะ ให้ความพรีเมียมสุดๆนะครับ กระจกนะฮะ เป็นกระจกตัดแสงนะครับ แล้วก็มาดูซิที่บังแดดเป็นยังไงบ้างนะครับ มีไฟส่องมาให้นะ ทั้งสองฝั่งเลยหรือเปล่า โอเค ไฟส่องมาให้ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยนะครับ ผ้าหลังคานะครับ ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง หักพักยี่สิบเนาะ เพราะรถปีลึกเนาะ แต่รวมๆแล้วสวยนะ นะครับ ไม่มีกลิ่นอะไรไม่พึงไม่พึงประสงค์เลยนะครับ ระบบไฟนะครับ อ้าว ผมกดผิดเหรอ เมื่อกี้ผมกดอะไรอ่ะ อ่ะระบบไฟครับติดสองฝั่งชัดเจนนะเป็นแสงสีส้มนะครับรวมแล้วเนาะ ผมให้ไฮในความสะอาดคันนี้นะสิบเลยเรื่องความสะอาดนะครับสิบเลยนะฮะถือว่าเกิดใครได้ได้เข้ามาลองนั่งอาจจะหลงรักมันผมก็ได้นะเพราะว่าหนึ่งเลยกลิ่นครับกลิ่นหอมไม่ได้กลิ่นแย่เลยนะครับออปชั่นต่างๆมีให้ครบแล้วนะครับ cruise control เบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัยไฟฟ้าในเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเกียร์ออโต้ต่างๆเนี่ยครบครันแล้วนะครับอ่ะอยากลองความสบายครับเราลองมานั่งแถวสองกันดูนะครับผู้ชมครับว่าคนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแบบผมนะครับนั่งได้ไหมนะฮะไปดูกันครับอ่ะคุณผู้ชมครับเราลองมานั่งแถวสองกันดูซิ feeling การนั่งเป็นประมาณไหนนะ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ โอเคนะครับ สัมผัสแรกเลยนะฮะ เมื่อขึ้นเมื่อขึ้นมานั่งเนาะ เบาะของเขานะครับยังยังแน่นอยู่ไม่ไม่ไม่เสียทรงเลยนะครับ legroom ของผมนะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ legroom ผมประมาณกำปั้นหนึ่งกำปั้นครึ่งได้นะครับ headroom ประมาณหนึ่งกำปั้นนะครับรวมๆแล้วไม่ไม่ไม่ได้แย่เลยนะครับด้านหลังมีแอร์มาให้ปรับแรงลมได้นะครับซ้ายขวาเลยลมลมเนี่ยคือเย็นมากคุณผู้ชมครับหน้ากากต่างๆนะไม่มีฟันหลอนะครับปรับอุณหภูมิได้แบบนี้ นะครับอ่ะ ตรงกลางนะครับมีที่พักแขนมาให้แล้วก็มีในส่วนของนะครับ เปิดมาจะเจอกับ cup holder ที่ซ่อนอยู่นะครับ แบบนี้นะฮะ วิธีการเปิดครับจะกดปุ่มตรงนี้นะ cup holder จะโซ่โผล่มานะครับสองตำแหน่งแบบนี้นะจ๊ะอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของผ้าสักหลาดเล็กๆน้อยๆนะครับนะ feeling การนั่งเดินทางไกลคุณผู้ชมครับเป็นประมาณนี้นะครับถือว่าทำได้ดีนะครับกว้างขวางพอสมควรนะฮะอ่ะลองจินตนาการดูคุณผู้ชมครับเมื่อเราต้องโดยสารห้าคนนะครับอันนี้เป็นรถขับหลังนะไม่แปลกนะที่จะติดเพลาตรงนี้นะ อาจจะต้องแชร์คุณผู้ชมครับแชร์ legroom กับเพื่อนนิดหนึ่ง นะครับอ่ะเมื่อแชร์ legroom แล้วคุณผู้ชมครับ ปรับหมอนขึ้นมานะครับ ผมว่านั่งได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้สบายต้องบอกว่าไม่ได้สบายขนาดนั้นกรณีกรณีถ้าเราโดยสารห้าคนนะครับเพราะว่าเขาจะติดในส่วนของที่พักแขนตรงนี้ทำให้เรานั่งเดินทางไกลเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดสองฝั่งครับซ้ายขวาเนี่ยโดยสารสี่คนนะผมตอบตรงนี้เลยครับเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่โดยสารนะฮะบอกคำเดียวว่าสบายแน่นอนนะครับอ่ะมาถึงตอนนี้แล้วผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปฟังราคาค่าตัวกันกับเจ้าเบนซ์คันนี้กันครับ เป็นไงครับผู้ชมครับนะฮะทุกซอกทุกมุมกับเจ้า C-Class คันนี้นะครับมาฟังเรื่องราคาค่าตัวของเขาดีกว่านะครับกับ Mercedes-Benz ครับ C สองสามศูนย์ นะครับเป็นตัว ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ เนี่ย Avantgarde ปี สองพันสิบ นะครับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับนะถ้าเกิดแบบพี่น้องคุยกันนะครับให้แนะนำก็คือจบสดคุ้มกว่าคุณผู้ชมครับเพราะว่ารถเขาปีค่อนข้างลึกนะถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์เนี่ยอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งจบสด ผ่านฉลุยแน่นอนนะจ๊ะแล้วก็ทาง Regent Home Car ครับมีในส่วนของ Inspection ให้นะครับจากบริษัทชั้นนำมากกว่าสองบริษัทนะครับผมบอกคำเดียวว่าเอาไปนะครับเอาไปใช้ไม่ต้องเอาไปซ่อมแน่นอนนะครับหากอยากลอง test drive ครับมาดูตัวจริงนะติดต่อได้ที่ Regent Home Car ทุกช่องทางเลยนะครับวันนี้ผมเจนะฮะขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ